สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำงานค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นพรุ่งนี้ซะอีกนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาจัดเตรียมอาหารกลางวันกับอาหารเช้าให้เด็กๆนะคะ ก็จะเป็นแบบ drive thru นะคะ ก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็แพ็คใส่ถุงแล้วก็ยื่นให้เด็ก ผู้ปกครองพาเด็กมาก็อยู่ในรถนะคะ ไม่ได้ลงรถนะคะ แล้วก็เอาให้แล้วเขาก็ไปนะคะ ก็ มาตั้งแต่ มาถึง 10 โมงกว่าค่ะ ที่จริงต้องเข้างาน 9 โมงนุ้ยคิดว่า ไม่ได้ทำวันนี้ทำพรุ่งนี้ก็เลยมาสาย ผู้จัดการนะ manager ต้องโทรตามนะคะนุ้ยก็ ต้องรีบๆนะคะ มาก็โอเคค่ะ วันนี้เรียบร้อย นะคะ มี 4 คนเองนะคะ ก็ ให้เด็กไปประมาณ100 กว่า ชุด 160 กว่า 170 กว่าชุดนะคะ ก็มีหลายจุดค่ะที่เขาให้นะคะ ที่แจกให้นะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปบ้านกันดีกว่าค่ะ กลับไปแล้วก็ต้องรีบเข้าไปอาบน้ำสระผมนะคะ เอาเสื้อผ้าที่ใช้แล้วเนี่ย ไปซักนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ มีคนแก่อยู่บ้านนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านอาบน้ำเรียบร้อยนะคะสระผมเรียบร้อยแล้วก็ มาทำความสะอาดโทรศัพท์นะคะ ด้วยไอ้ตัวนี้นะ ตัวโคลอกวิฟนะคะ แล้วก็ทำความสะอาด แว่นนาฬิกา ของใช้นะคะ กระโปรงกระเป๋านะ ต้องทำความสะอาดให้หมด เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างนอกกันนะ กลับมาอาบน้ำเสร็จก็ทำ เบอร์เกอร์ทานนะคะ เสร็จแล้วก็เนี่ย ทำงานต่อค่ะ ทาสีตู้ยา นี่ค่ะ ตู้ยา เอาไว้ใส่ยานะ ก็เลยต้องมาทำความสะอาดมันหน่อยก่อนทาสีนะ ฝุ่นเปิ่น นี่ค่ะ คุณสามีทำเสร็จแล้วก็หน้าที่เรา นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทาสีไอ้ตัวนี้ก่อน นะคะ ประตูอีกอันนึงนะคะ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวขอ ตรงนี้ก่อนเนี่ย คุณสามีเขา ชอบให้ทำงานหลายครั้ง ต้องทะเลาะกันอีกหลายรอบ แกชอบทำให้โมโห งัดสีก่อน อยู่กันสองคนก็ทะเลาะกันสองคนอย่างนี้แหละค่ะ เนาะจะได้มีชีวิตชีวาหน่อย <laughs> โอเคนี่ ซ่อมก่อนคุณสามีโอ้ย ทำไมไม่ยอมทำให้มันดีตั้งแต่ก่อน จะทาสี ขอบ่นหน่อยค่ะ ชอบให้เรามาทำงานซ้ำ นิดหน่อยนิดหน่อย นี่ค่ะประมาณนี้นิดหน่อยนะคะไม่เยอะ ไปทำงานกลับมาก็ต้องมานั่งทำงานที่บ้านต่อ <laughs> น่าสงสาร ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ช่วยๆกัน บ้านเราเองเนาะ โอเคค่ะ ตัวนี้เสร็จแล้ว แล้วตัวนี้จะทาสีอื่นเดี๋ยวค่อย ใช้ดีกว่าเพราะว่านี่ใช้สีขาวแล้วเดี๋ยวไปทาตู้ยาก่อน ค่ะมาทาตู้ยากัน ฮะ You hungry?
เดี๋ยว ดูค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนวใหม่ รูปปั้นใหม่ นิ่งจริงๆเลย <laughs> เฮ้ย เสาต้นเสา นลิ นลิ <laughs> นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาตัดสี ตัดขอบด้วยสีเทากันหน่อย นะคะ จะได้ดูแบบ มีอะไรสักหน่อย คุณสามีเขาชอบอย่างนี้ค่ะ ต้องค่อยๆทำไปนะคะ ใช้พู่กันเล็กๆ ใช้สมาธิดีค่ะ ค่ะ หมดแล้วค่ะวันนี้ ไปทำงานกลับมาบ่ายสอง อาบน้ำกินข้าว นั่งพักนิดหน่อยแล้วก็มาทาสี ต่อก็หมดวันแล้วค่ะวันนี้ นี่ค่ะ นะคะ ใครว่างๆก็ลองหา อะไรทำดูนะคะ จะได้ไม่เบื่อเนาะ ใครบอกว่า อยู่บ้านเบื่อลองหาอะไรทำดูนะคะ จะได้ไม่เบื่อออกกำลังกายอะไรก็ทำไป นะคะ หรือใครจะ ถือเอาช่วงนี้เป็นช่วงลดน้ำหนักเลย ก็ดีนะ เป็นลดน้ำหนักหรือก็จะพยายามทำอยู่ค่ะนี่ พยายามกินให้น้อยลง แต่อยู่บ้านมีแต่เมนูนะ คิดมาแต่ละเมนู อดใจไม่ไหวเลย <laughs> เมนูผุดขึ้นมาในหัว เพราะว่ามันว่างจัดนะคะ หาอะไรกิน ทำพวกนี้นะใช้สมาธิดีนะคะ หรือใครจะ หัดทำถักโครเชต์ถัก knitting หรือหัดเย็บผ้าอะไรอ่านหนังสืออะไรก็ว่าไปนะคะ จะได้ไม่ว่าง จะได้ไม่เบื่อด้วยนะ ใช้เวลาให้มีประโยชน์ นุ้ยก็เนี่ยพอดีเลย คุณสามีก็ได้หยุดด้วย ต่างคนต่างได้หยุดก็ ถึงเวลาซ่อมบ้านแล้ว เพราะว่าจะซ่อมกันมาตั้งนานนมนานแล้ว ไม่ได้เลิกสักทีนี่ ได้เลิกพอดีเลย เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้ไปทำงานทั้งอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้ ไปทำงานทั้งอาทิตย์แล้วก็มีแนวโน้มก็คุยกันกับเพื่อนที่ทำงานว่า มีแนวโน้มว่าเขาน่าจะปิดจนนู่นแหละ หมดเทอมเลยนะคะ นู่นแหละ อาจจะสิ้นปีหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่าดูสถานการณ์แต่ว่าจะปิดเทอมอีกตอนช่วงพฤษภาเนี้ยค่ะ หมดเดือนพฤษภาก็จะปิดเทอมแล้ว ก็โรงเรียนน่าจะหยุดยาวเลยอะค่ะ ค่อยไป เปิดใหม่เทอมหน้านะคะ เดือนสิงหา ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนาะ ก็ นี่แหละค่ะ สถานการณ์ไวรัสก็ ทุกที่ทุกหย่อมย่านะคะ ก็ได้รับผลกระทบเท่าๆกันหมดเลย นะ ไม่มีใครได้น้อยหน้าใคร แต่รู้สึกว่าที่อเมริกาเนี่ยจะโดนหนักมากแต่ ถ้าไม่อยากพูดอะช่างมันเถอะ <laughs> รู้ๆกันอยู่นะ <laughs> รู้ๆกันอยู่ ก็ดูไป ไงก็ป้องกันตัวเองดีที่สุดนะคะ ไงก็รักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะคะ อะไรก็ไม่เท่ากับเราต้องดูแลตัวเองนะคะ อย่าไปหวังให้ใครมาช่วยเหลือเราให้มากนักนะคะ ก็ดูแลตัวเอง ดูแลช่วยเหลือตัวเองให้เยอะที่สุดนะ ป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุด เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันใช้สมาธิค่ะ ตรงมุมๆอะค่ะ ต้องใช้สมาธินิดนึง นะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็ไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปไหนมีประโยชน์ คลิปไหนดี คิดว่าจะ ควรบอกต่อเพื่อนๆก็ ลอง ดูนะคะ <laughs> ฝากแชร์ด้วยเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ Day 4 Day 4 ใช่ค่ะ Day 4 นะ ก็เนี่ยค่ะ กิจกรรมของนุ้ยนะ วันที่ไปทำงานก็ยังต้องกลับมาทำกิจกรรม เพราะว่าเราได้เริ่มโปรเจกต์ไปแล้วนะคะ ก็ต้องทำให้มันสำเร็จ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย